ท่านผู้ชมเคยได้ยินเรื่องราวของ Dead Sea หรือว่าทะเลแห่งความตายไหมครับ แต่จริงๆ Dead Sea เนี่ยถึงแม้ว่าจะชื่อว่าเป็นทะเลแห่งความตายอ่ะก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังที่สุดที่หนึ่งในโลกใบนี้เลยครับ นั่นเป็นเพราะว่า Dead Sea เองเนี่ยเป็นทะเลที่มีความพิเศษมากๆนะครับผมต่างจากทะเลที่อื่นที่แบบมีอยู่บนโลกใบนี้ มันเป็นทะเลที่เราจะไม่จมนะครับคือเราลงไปเนี่ยเราจะลอยขึ้นมาเลย เพราะว่าในทะเลนี้เองเนี่ยมีความเข้มข้นของเกลือสูงมากๆ สูงกว่าทะเลทั่วไปเนี่ยถึง 10 เท่าเลยนะครับมันเลยทำให้เราเนี่ยไม่จมเลยนั่นเองนะและที่มาของคำว่า Dead Sea เนี่ยก็เป็นเพราะว่าด้วยความเข้มข้นของเกลือที่มันมากกว่าทะเลทั่วไปถึง 10 เท่าเองเนี่ยมันเค็มจัดไงโอ้โหมันทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่สามารถอยู่อาศัยในนั้นได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพืชไม่ว่าจะเป็นปลาหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่สามารถทนอยู่ใน Dead Sea ได้นะครับก็เลยทำให้มันถูกขนานนามว่าเป็น Dead Sea หรือว่าทะเลแห่งความตาย แต่อย่างที่บอกกันด้วยคุณสมบัติที่มันไม่จมเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เป็นทะเลที่โด่งดังมากๆ แล้วมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอ่ะต่างอยากจะไปนอนแช่น้ำใน Dead Sea นะครับผมอยากจะไปแบบเฮ้ยแช่น้ำแล้วเราลอยขึ้นมาได้โดยที่เราแบบไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับมันแบบเท่มากแล้วมันก็แบบหาที่อื่นไม่ได้อะถูกไหมแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าทะเลที่เราไม่มีวันจมอะแต่มันไม่ได้แปลว่าเราจมน้ำตายไม่ได้นะครับเรายังจมใน Dead Sea ได้อยู่ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Dead Sea นั้นถึงอันตรายโคตรๆเรามาฟังสาเหตุกันใน Mystery World กันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่บอกให้ทุกคนลองนึกภาพ ทะเลที่เราไม่จมเนี่ยแบบกระโดดไปยังไงอ่ะเราก็ลอยขึ้นมา เราจะตายได้ยังไงล่ะวะ เราจะจมน้ำในมันได้ยังไงกัน มันดูเป็นเรื่องยากมากเลยนะ ที่เราจะจมน้ำในสถานที่แบบนี้ได้อะจมน้ำในที่ที่ไม่มีวันจมมันดูแบบขัดกันเองอะถูกไหมมันดูแบบย้อนแย้งมากๆเลย แต่การจมน้ำใน Dead Sea เนี่ยไม่ได้อย่างที่ทุกคนคิดนะครับ และในแต่ละปีเนี่ยก็มีคนจมน้ำใน Dead Sea จนต้องมีคนเนี่ยเข้าช่วยเหลืออยู่หลายสิบครั้งเลยนะครับผมโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 ครั้งต่อปีทำไมกันนะครับผมเราไม่มีวันจมได้แต่ทำไมเราถึงจมนั่นคือเราไม่จำเป็นต้องจมไปทั้งตัวเราก็จมน้ำได้ถูกไหมเราแค่หน้าจุ่มน้ำเนี่ยเราหายใจไม่ออกเนี่ยเราก็จมน้ำตายได้แล้ว และเนี่ยแหละมันจะเป็นจุดที่ทำให้ Dead Sea มันโคตรอันตรายครับด้วยความที่ว่าทะเลเนี่ยมีความหนาแน่นมากๆถูกไหมมันทำให้เวลาที่เราเนี่ยสมมุติลงน้ำไปปุ๊บอะเราจะขยับพลิกไปมาเนี่ยไม่ค่อยได้นั่นเองครับผมนั่นแปลว่าในกรณีที่ตัวของคุณลงไปใน Dead Sea ปุ๊บลงผิดท่าหน้าจุ่มลงไปเนี่ยคุณจะไม่สามารถพลิกตัวกลับมาให้หน้าหงายขึ้นมาได้ด้วยตัวเองนะครับคือมันจะทำไม่ได้เลยมันทำได้ยากมากๆทำให้คนเนี่ยจมน้ำตายได้โดยที่ตัวลอยอยู่แต่หน้าเนี่ยจุ่มน้ำลงไปและนั่นทำให้ที่ Dead Sea เองเนี่ยต้องมี lifeguard อะคอยดูอยู่ตลอดเวลานะครับถ้ามีนักท่องเที่ยวคนไหนเนี่ยเผลอพลาดพลั้งลงผิดท่าเอาหน้าจุ่มไปเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาช่วยอย่างทันท่วงทีเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์การเสียชีวิตที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ และเนี่ยด้วยเหตุเนี้ยที่มันอันตรายด้วยการที่ว่ามันไม่จมอ่ะแต่มันจมน้ำตายได้อ่ะทำให้ทางอิสราเอลเองก็ได้ประกาศนะครับผมว่าสถานที่ตรงเนี้ย Dead Sea เนี่ยถือได้ว่าเป็นสถานที่ว่ายน้ำที่อันตรายที่สุดอันดับ 2 เลย และนี่ก็คือเรื่องราวสาระน่ารู้ในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วย แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน 1 ปีนะครับผม 9,948 บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ